เอาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน สำหรับวันนี้ข่อยก็พาแม่ ไปเอิ้นขวัญของบ่าวยูบเนาะ เพราะว่าบ่าวยูบก็บ่สบาย เฮาไปหาหมอดูเพิ่นว่า อันนั้นขวัญของบ่าวยูบนี่มันเสียบริเวณนี้เนาะ มีพี่ที่ บ่าวยูบถือกระทำผิดแล้วก็พี่หันก็เจ็บเฮ็ดให้บ่าวยูบก็เจ็บทั้งสองนี่เจ็บเนาะ วันนี้เราเลยไปแก้เนาะ ตามเฮาเชื่อถือหั่นแหละคันสิบ่เชื่อก็บ่ได้ ตัวนี้นี่แม่นเฮาต้องเชื่อห้าสิบ ห้าสิบคือกันให้ทุกคนเนาะ เพราะว่าเฮาถือศาสนาผีนี่เฮาต้องเชื่อเกี่ยวกับที่เฮาเชื่อถือหั่นแหละ เนาะไปเฮาไปส้มไปเบิ่งนำกัน แม่นี่ย่างไปก่อนแล้ว ป่าเขตนี้ก็เป็นป่าช้าแต่ก่อน คนเขาบ่ค่อยได้เข้าปานใด แต่ว่าเมื่อ อันนั้นเขาเจ้าเฮ็ดทางเขาจึง ขี่รถผ่านไปผ่านมา แต่ก่อนนี่เขาบ่ค่อยได้ไปปานใดเนาะ คือทุกคนสังเกตเบิ่ง มันเป็นป่าดงใหญ่ต้นไม้ใหญ่ๆเขาบ่เคยทางป่าเฮ็ดให้ ป่าบริเวณนี้ ป่าบริเวณนี้ก็ใกล้หมู่บ้านบ้านห้วยไร่ ทุกคนเห็นบ่ หมู่บ้านบ้านห้วยไร่อยู่ลุ่ม บนนี้แม่เอิ้นขวัญ การเอิ้นขวัญนี่ก็บ่แม่นทุกคนได้สามารถเอิ้น ต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งที่ถูกเอิ้นเนาะ ตามหมอดูเพิ่นบอกหั่นแหละ ถ้าว่าผู้ชายเจ็บผู้หญิงถูกเอิ้นขวัญเนาะ แล้วก็ผู้หญิงอีกเจ็บนี่แม่นผู้ชายเนาะจะเป็นจังซั้น ก็บ่แม่นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแบบว่า ไผๆก็ได้มีแต่ อันตามที่หมอดูเพิ่นบอกโดยเฉพาะเลย คือเอิ้นขวัญของบ่าวยูบก็ถูกแม่เนาะ บ่แม่นผู้หญิงคนอื่นอีก เป็นจังซั้น อันนี้แม่นน้ำเนาะ น้ำที่เรา ได้แกะช่วงอยู่บ้านเนาะ แต่ว่าช่วงเราแกะอยู่บ้านนี่ข้อยบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ คือกันกับที่อาเตื้อยเพิ่นไปแกะให้ข้อยช่วงนั้นเนาะถ้าว่าไผได้เบิ่งคลิปอาเตื้อยก็น่าจะรู้ดี สิ่งที่เราเตรียมไว้จากบ้าน แต่ว่าการเว้าการเอิ้นนี่แม้จะเว้าเป็นภาษาเฮา เฮาก็สิบ่ได้แปลเนาะมีแต่เฮาเว้าส่ำนี้แหละ พูดแต่ความหมายก็ พอเนาะ ความหมายก็คือมาเอิ้นขวัญเท่านั้นหั้นแหละเนาะ ให้มาอยู่กับเนื้อกับตัวของบ่าวยูบ ในกระทงหั้นก็มี อันข้าวสารมักเผ็ดยาสูบ เกลือแป้งนัวแล้วก็มีเลือดพร้อม เลือดได้ยังก็ได้แล้วแต่เฮาได้ มาใส่ให้ พี่มันเข้ามากิน ก็คือวันนี้เฮามาชำระสะสางที่ บ่าวยูเพิ่นกระทำผิด ให้พี่พระก็หายดีการเจ็บการปวดแล้วก็บ่าวยูบก็หายดีเนาะ นี่ตั้งไว้อยู่นี้
អប្រេអលីកណា កណៃក ណក គោ
เวลาแม่เอิ้นนี่แม่ต้องสังเกตเบิ่ง
រេ ករេក ទុយ ពេលហំ បយតកយតបកដាច់ច្រោះជ្រើ កយបោ
น้ำที่เราทอกไว้ใน ใบไม้หั้น ถ้าว่ามีแมงอิหยังที่มันมาจับมาอาบน้ำนั้นนี่แม่นแสดงว่า
ពេលយើ ច្រាឡា បបលក ហំបយ ចោ ងកលង ប្រាំង អ
นั่นแหละ
ពេលកពីកពុ យទៅ តាក់ចាក់ជើនដាវ ងក តដាវ អប កតង អបក នរ
เขาเอิ้นว่า ผีเนาะผีมาอาบน้ำเนาะ มาแกะ
មកកដងពេលហាម ហរកកចា បយីលបាព្រឹកហេ តនា ប៊ីទីនេះ
สิ่งที่ เขารู้สึกเจ็บ เนาะเขามาอาบมาแกะ
ក ដងរំ តណាក ដង
อยู่นี่แหละ
យ៉ាំកាងកកដង ពេល
หันเด้เห็นแล้วเห็นแล้วหัน
ហំ បយតកយត បកដាច់ច្រោះជ្រើកកយើបោដោយសេងដៃរវាយតដាអបកប្រុងអតុងកដល
หันมันแล่นมา มันแล่นออกอีก
បើកដេកតកដេកចកតកដកកបលវមមរហំបយតកយតបកដាច់ច្រោះជ្រើណកពេយកក្រងដាមងកដេងកដាច់ច្រោះជ្រើកក អីពេលឡាយើបោដាវយើ បោ ពេលឡា ហំហំមិនដាច់ច្រោះកក អីកដងកច្រោះជ្រើបយើបយុរចាក់យឿនដាវលយើបា ពេល យើបា ពេលហំ បយដាច់ច្រោះកកច្រោះជ្រើបយើបចោកដងកអើយកពេពេលកដងហាមហរប៊ីចនេះកកដងហឺតចនា <coughs> អែមយ៉ាំបងាំបាកដងអពេហំបយតកយតបកដាច់ច្រោះនក
นี่ นี่ทุกคนเห็นบอลนี่ นี่ แมงที่มันได้มาอาบ อันนี้นี่นี่ทุกคนบอกแมง นี่นี่นี่
កកហំមកយ៉ាងណៃដាច់ច្រោះ កកពេល យើបា
แต่ว่ามันยังบ่ทันลงอาบ
បើហំបយតកយតបកដាច់ច្រោះជ្រើនកច្រោះជ្រើបយើបសោបយុរគួសុរបំក្រាំបាបាយើច្រកងតែងតែងគោច្រោះជ្រើបយើបយុរវិអវិពេអនចៅហេទីថ្ងៃវោថ្ងៃអាត់កៃបណយប្រអាត់នេះលត់ឡាងតែថ្ងៃក្លងប្រាងពេលអអាត់អត់លេនមកចាអើយក៏ បេ
นี่ตัวหมด ตัวหมดมันขึ้นแล้วทุกคนนะ
rồi hôm đã cho nó cho rơi có cái pe dư ba đao dư bao lao hỏi tay kiểu là được bơ hôm bôi ta coi ta bao cái đã cho nó khác vậy rồi nhục ba ôi cô rồi el check với cái rek với tôi cô đọc càng vô như châu thì kia trao
เฮาท้าเบิ่งจนกว่า แมงที่มันมาจับมาอาบอยู่นี้เฮาจึงคอยตักเอาน้ำใส่ อันกระป๋องอันนี้แล้วก็เมื่อ
Bơ hôm bôi ta coi ta bao cái đã cho nó rơi khắc bơ
เมื่อ ให้บ่ยูบอีก อาบหรือว่าทาใส่โต
đôi xe ngã đây mình sẽ đang giang xạ với hầm bây giờ cái này đặt cho nó rơi nọc
ถ้าว่า แมงทุกชนิดมัน บ่มาจับมา
pe dư bao cô krong đa mông có đen
อาบนี่เฮาก็ต้อง เอิ้นตลอดจนกว่ามันมาจับมาอาบเนาะ บางทีมันอยู่ไกลมันบ่ยินเฮาเอิ้นเฮาต้องเอิ้นดนๆ
Pas kare ko kita pakai dah cerah cerah kak
นี่ตัว นี้มันลงมาอาบแล้วนี่ทุกคนเห็นบ่
Mình hom mo chanai kak ko đang pe ba prik đang pe
นี่ แมงตัวนี้ลงมาอาบแล้วบางทีนี่มันออก
ham har pe hom bôi ta coi ta bọc cái đặt cho nó rơi kak pe ye ko krong nyo pa mong ko đen ko dak nó ui ơi ui pe ui nham mo che đang peแต่nó
แล้ว
vô chân cái đu cái đa cao cham cao na cao hay hôm cho rôm cho po po cho rồi nhộp
นี่
Kak pe là hom bôi ta coi ta bọc cái đặt cho rơi kak môi
แม่ก็ตักเอาเลย ตักเอาใส่กระป๋องนี้
บาร์ เป้กูเกรจรเจรพเยพยุร ปอน สอง ปัดปัดเทยเตยเยอะฮะดิ เรก็ดักจรเจรนกเยเปเยโปรงอดาโมก็เดิงก็ดัก
อันนี้เสียบเลย
มันดกยี่ดักก็
เสียบให้
ดดดักตักตังโวจะโจกลองปรางสกีเจ้าก็นะเจ้าเฮจะไงโว
น้ำมันบกลง
ลองปรางเปที่อัดว่าดก
บ่ให้สัตว์ทุกชนิดมันมาจมน้ำที่เราเอิ้น
เอาไปอัดเอาไปเล่น
ควันอันนี้เนาะถ้าว่ามันมาจมน้ำมันก็บ่ดีอีก
นกจะดักดดดักดักว่าดกไปอัด ดักกำว่าดกเอาไปเอาอัดเอาเพลนยังไง ยีกลองปรางยีโวจะไปอัดว่าดก
ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะการเอิ้นควันของเบายูบ มีแต่เราพาแม่ย่างกลับอีก รถนี่เราจอดไว้อยู่นี้แต่ว่าเราขึ้นไปทางนี้บ่ได้มันเหวชันมันเป็นหน้าผา เราต้องย่างลงเนาะ แม่ล้างมือเพราะว่าเลือดไก่ที่เราสะเมื่อกี้นี่มันค่อนข้างบูดแล้ว โอ๊ย ฮอดทางแล้ว เรามาเอิ้นควันเบายูบนี่ประมาณ สิบปลายนาทีเนาะ แมงที่มาอาบก็มาไวอยู่ เราเอิ้นบ่โดนมีบางครั้งเขาเอิ้นจน เป็นชั่วโมงก็มีได้ ผ่านไปสองชั่วโมงเนาะตั้งแต่เฮามาฮอดบ้าน แม้แต่เฮาสิพามาเบิ่งเนาะ อันแม่ให้เบายูบอาบน้ำที่แม่ตักเอาใน อันนั้น กระป๋องหั้น
Ốc hầm đặt rồi rồi mà môi ba phê phôn son bát đặt thư từ giờ của cho hầm đặt rồi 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 tôi có xa còn lang sa nèn là lông ali này chọc เร็วก็ดูกระดาษไปลงอะไรในจอกนกสกุลเส ปักสระกับสระไอสระเปกับสระจระสระพยพยรยังกตรดาวยังประตุงยังปงารยัง โอ้สุระบำกรำบาดักเมียงเตียงเยอะ กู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 โจรวายอยู่โจอาติเงงกตรอยู่อาติเด้งเด้งเปนะ
อันนี้แหละแม่เป้าใส่หู
ยัง ประตุงกินยังยังกตรดาวเติมกระดาษกามวยมาสงักเงินตอนอาบเวรเซเติม
ให้ควันของเบายูบนี่เข้าไปอยู่ใน
มาตะเมืองเยอะเบ้า
โตของเพิ่นเอง
กับเยินดาวเยอะเบ้านกสระไอสระเปสระสมัดสมาทะลงอะไรจอก จอ เร็วเร็ว
เอาพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิจบลงอยู่นี่แหละ การพามาเบิ่งวิธีการเอิ้นควันแบบวิธีของ ชนบทหรือว่าแบบสมัยก่อนเนาะ แล้วสุดท้ายนี้ก็อยากอวยให้พรให้ เอฟ ซี หมดทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเฮ็ดหยังหยังก็ขอให้เจริญก้าวหน้า ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการเนาะ จะได้ก็ขอบใจหลายๆหรือว่าขอบคุณมากๆอีกครั้ง บ๊ายบายพบกันในคลิปต่อไป